ทุกคนตอนนี้ที่ระยองมีบุฟเฟ่ต์เปิดใหม่แค่หัวละ 219 เท่านั้นเอง ที่ร้านเขามีทั้งเตาย่างเนยแล้วก็เตาหมูกระทะเลยครับ ขนมหวานอย่างพวกเบเกอรี่เขาก็มีเหมือนกัน แล้วหน้าตาน่ากินมากๆเลยครับทุกคน หรือจะเป็นขนมหวานแบบขนมไทยอย่างน้ำแข็งใสเขาก็มีเหมือนกันนะครับทุกคน นอกจากนี้เขาก็ยังมีอาหารที่เป็น feel กับข้าวด้วยนะครับ ที่สำคัญคือทานได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาด้วย แล้วดูวัตถุดิบดิเขามีให้ตักหลายตู้เลย นอกจากอาหารทะเล หมู ที่นี่เขาก็ยังมีเนื้อด้วยนะครับ แล้วร้านนี้มีชื่อว่าร้านเจ๊ใจดีบุฟเฟ่ต์ตั้งอยู่ในตำบลหนองตะพานอำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองครับ ซึ่งภายในร้านเขาก็ตกแต่งออกมาได้สวยมากๆเลย ซึ่งถ้าใครจำได้นี่คือร้านส้มตำซาดิสสาขาระยองนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาได้เปลี่ยนมาเป็นร้านเจ๊ใจดีบุฟเฟ่ต์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวเต็มๆกันดีกว่าครับ อย่างที่ผมบอกนะครับที่นี่เขามีอาหารทะเลด้วย อย่างหมึกเนี่ยครับมีหลายแบบเลยทุกคนลองดูดิ แต่ก็ไม่รู้ว่าแต่ละอย่างเขาเรียกว่าหมึกอะไรบ้างนะครับ แล้วพระเอกของเราก็คือเมนูกุ้งครับทุกคน ตักได้ไม่อั้นเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวหมดเพราะเขามีเติมตลอด พอไปถึงผมก็ลองทำเมนูไข่เจียวกุ้งเลยครับ เห็นคนทำกันเยอะก็เลยลองดูบ้างเพราะว่ามันน่ากินมากๆเลยอะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบประเภทเนื้อหมูกันบ้าง ซึ่งเนื้อหมูเขาก็มีหลายแบบให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูชิ้น หมูหมัก หมูบด หมูสไลด์ หรือว่าหมูสามชั้น แล้วเขายังมีเบคอนพันไส้กรอกกับพันเห็ดหอมด้วยนะครับ นอกจากนี้เขาก็ยังมีเนื้อด้วย หัวละ 219 นี่มีเนื้อให้ทานด้วยนะครับทุกคน ซึ่งเนื้อของเขาก็จะเป็นเนื้อโคขุนใบพายกับโคขุนลิปอายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับ อย่างเมนูนี้ก็คือเมนูกุ้งแช่น้ำปลานะครับ แล้วดูเขาจัดเรียงออกมาดิ จัดเรียงออกมาได้สวยมากๆเลยอะทุกคน เมนูต่อไปคือเมนูเกี๊ยวหมูนะครับ เอาจริงๆ มองแวบแรกตอนแรกนึกว่าขนมจีบ ต่อไปคือเมนูต้มซุปเปอร์ขาไก่นะครับ ถือว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งที่เข้าท่าเลยนะครับ ตอนระหว่างที่ทานบุฟเฟ่ต์เราได้นั่งซดน้ำร้อนๆแซ่บๆแบบนี้ไปด้วยนี่คือฟินมากๆเลย มาดูเมนูยำกันบ้างดีกว่านะครับ และนี่ก็คือยำเล็บมือนางนะครับทุกคน ส่วนเมนูนี้มีชื่อว่ายำคอหมึกบวกไส้ตันนะครับ เมนูต่อไปคือเมนูปูผัดผงกะหรี่นะครับ เมนูต่อไปคือเมนูกุ้งผัดพริกไทยดำ ต่อไปคือเมนูลาบหมูทอดนะครับ แล้วถ้าใครอยากกินพิซซ่าเขาก็มี อันนี้เป็นพิซซ่าขอบบางนะครับ ของทานเล่นก็จะมีนักเก็ตเฟรนช์ฟราย แล้วเขายังมีกุ้งดองซีอิ๊วด้วยนะครับ ดูดีน่ากินมากๆเลยอะทุกคน ปูม้าดองซีอิ๊วเขาก็มีเช่นกัน น้ำพริกของเขาก็มีนะครับ แล้วดูเครื่องเคียงของเขาดิ มีทั้งไข่ต้มไข่ชะอม คือน่ากินมากๆเลยอะขนมจีนเขาก็มีนะครับทุกคน เรานี่ก็คือน้ำยาป่านะครับ ส่วนข้าวเขาจะมีเป็นข้าวผัดไว้ให้นะครับ หรือถ้าใครอยากทานส้มตำเขาก็มีส้มตำไว้ให้ทำเอาเองเลยนะครับ จะเป็นตำไทยหรือว่าตำปลาร้าเขาก็มีน้ำปลาร้าไว้ให้ด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากทำตำปูม้าก็ไปหยิบปูม้าดองมาใส่ได้นะครับทุกคน และเครื่องเคียงสำหรับบุฟเฟ่ต์หมูกระทะเขาก็ยังมีอีกหลายอย่างเลย โดยเฉพาะพวกผักนะมีหลายผักมากๆ แล้วที่สำคัญก็คือเขียวสดน่ากินมาก และที่ชอบที่สุดเลยคือมีใบโหระพาเพราะบางที่ไม่มีให้ เนี่ยอย่างผักกวางตุ้งเขาก็มีให้นะ ใครสายกินผักนี่หายห่วงมีให้เลือกเพียบ ขนมหวานเขาก็มีให้เลือกทานหลายอย่างแล้วนี่เลยครับผมไฮไลท์ของที่นี่เลยมาร์ชเมลโล่เคลือบช็อกโกแลตหรือเรียกให้รู้หน่อยก็คือฟองดูนะครับไอศครีมเขาก็มี พวกขนมแบบเบเกอรี่ก็มีนะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่นี่จะเป็นแยมโรลนะครับ เป็นแยมโรลที่ตกแต่งออกมาได้น่ารักมากๆเลย นี่คือถ้าเกิดไปขายในคาเฟ่ยังได้เลยนะ ขนมสุดฮิตอย่างบราวนี่เขาก็มีเช่นกัน อย่างคัพเค้กเขาก็มีนะครับผมแล้วดูสีดิพาสเทลมากๆ น่ากินมากๆเลยอะผลไม้เขาก็มีนะครับทุกคนเขาก็จะมีแตงโมแล้วก็สับปะรดนะครับ น้ำแข็งใสก็มีนะครับ และเขาก็มีเครื่องให้เลือกหลายอย่างเลย เช่น ทับทิมกรอบ ลูกชิดก็มีครับ ฟักทองเชื่อมก็มี มันเชื่อมก็มีครับ ขนาดลูกตาลยังมีเลย อันนี้หากินยากนะเนี่ย วุ้นมะพร้าวก็มีครับ หรือจะเป็นเฉาก๊วยก็มีเช่นกัน นอกจากนี้เขาก็มีซูชิด้วยนะครับทุกคน ลูกชิ้นเขายังมีเลยอะครับทุกคน แล้วนี่ก็คือน้ำจิ้มของเขานะครับ คือการทำร้านบุฟเฟ่ต์อะนอกจากวัตถุดิบที่ดีแล้วอะน้ำจิ้มก็ต้องเด็ด แล้วด้วยความที่ร้านเนี้เขาเคยเป็นร้านอาหารมาก่อน น้ำจิ้มของเขาก็เลยทำออกมาดีครับ เดี๋ยวเรามาสรุปรายละเอียดกันอีกครั้งดีกว่านะครับ ร้านนี้มีชื่อว่าเจ๊ใจดีบุฟเฟ่ต์หมูกระทะโคขุนย่างเนย ตั้งอยู่ในตำบลหนองตะพานอำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองนะครับ ซึ่งราคาต่อหัว 219 บาทไม่จำกัดเวลานะครับทุกคน ราคานี้ไม่รวมน้ำนะครับทุกคน ส่วนน้ำเนี่ยสั่งเท่าไหนจ่ายเท่านั้นนะครับ เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้ลูกค้าจ่ายค่าน้ำแบบเหมา เพราะลูกค้าบางคนก็ไม่ทานน้ำอัดลม ร้านเขาเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 5 ทุ่ม เดี๋ยวทริปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าไปเจออะไรเด็ดๆ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับ ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย